ทำไมอยู่ๆมันก็บูมขึ้นมา
อือ ๆ ๆ
พอไปคุยกับคน local แล้วก็เริ่ม get ละทรงวาดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ขายสินค้าเกษตรขายพวกถั่วพวกข้าวพวกเครื่องเทศกันเยอะๆน่าจะประมาณสักห้าสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับพี่เตรียมแน่นอนว่ามันมีการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยปุ๊บเนี่ยแล้วมาเจอโควิดอีกธุรกิจพวกนี้ก็กลายเป็นธุรกิจ
อือ ๆอือฮึ อือฮึ อือฮึ ใช่ๆ
sunset แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยในทรงวาดเนี่ยก็ยังมีธุรกิจพวกนี้อยู่รุ่นลูกรุ่นหลานก็ไม่อยากทำเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่มันไม่เซ็กซี่อะ <laughs> มันมันไม่เท่มีกรรมกรมาขนข้าวขนถั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปขายซอยก็แคบๆเล็กๆตึกก็เก่าอยู่ๆเนี่ยมีคาเฟ่เจ้าหนึ่งมาเปิดคาเฟ่เจ้านั้นอ่ะชื่อ เอฟ วี เป็นเจ้าแรกในทรงวาด
อือฮึ
ที่มาเปิดพอเจ้านั้นมาเปิดเนี่ยคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็แปลกใจเพราะว่าขายขายในราคาพรีเมียมเพราะเออมีคนมาซื้อเรื่อยๆคือเขาตกแต่งสวยมากอะตัวคาเฟ่เขาเนี่ยด้านหน้าเป็นกระจกคือตกแต่งให้เข้าไปกับย่านแล้วพอเดินเข้าไปมันมีบ้านในนั้นพี่เตี้ยม
อืม
เป็นบ้านแบบเหมือนเป็นบ้านทรงไทยสมัยเก่าอยู่ในนั้น
อือ ๆ ๆ
ก็คือด้านล่างจะเป็นที่ทำขนมแล้วก็ยกพื้นสูงขึ้นมาแล้วชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเป็นคาเฟ่แล้วก็มีการตกแต่งแล้วตรงเพดานเขาใช้อลูมิเนียมหรือเป็น
อืม อืม อือฮึอืม
composite ที่มันสะท้อนเหมือนกระจกครับพอมองขึ้นไปเนี่ยมันรู้สึกมันกว้างมันโล่งเจ้านี้เป็นเจ้าแรกมาหลังจากนั้นจะเป็นร้านของคุณเมย์
อือฮึ อือฮึ อืม
After You เปิดทรงวาด Coffee Roaster พอมีสองเจ้านี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเริ่มมี
อืม
magnet คนก็เริ่มมาเยอะก็มีเช่าเล็กๆตามมาในทรงวาดไอ้เวิ้งกลุ่มคาเฟ่คนที่เริ่มมาเปิดแรกๆเนี่ยก็รวมตัวกันก็ตั้งชื่อว่า
อือฮึ อืออือฮึ อือฮึ
Made in ทรงวาดเขาจะมีสติกเกอร์แปะเลยนะพี่เตรียมหลายๆคนชอบมาถามผมนะฮะว่าทรงวาดเนี่ยมันจะบูมไปได้เยอะไหมแล้วก็มันจะเหมือนบรรทัดทองหรือเปล่าทรงวาดกับบรรทัดทองเนี่ยไม่เหมือนกัน
อืม อือฮึอืม ไม่เหมือนกัน
ทรงวาดกับบรรทัดทองเนี่ยต่างกันเพราะว่าทรงวาดเนี่ยจริงๆมีทุนใหญ่ back up อยู่เขาจะไม่ค่อยปล่อยให้ที่เขาโทรม
อือฮึ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกลุ่มของคุณเจริญเขาไปซื้อที่ฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้เข้าใจว่ามี plan ที่จะทำเป็นโรงแรมริสคาลตันขึ้นมาตอนแรกเนี่ยมี plan ว่าจะทำเป็นเรือข้ามฟากแต่ไปไปมาๆเราได้ยินข่าวล่าสุดที่เขาจะทำสะพานข้ามมาเลยในฝั่งทรงวาด
อือฮึ อือฮึ
นะฮะผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
บรรทัดทองเป็นตลาดท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ทรงวาดเป็นตลาดภายใน
ผมไปเดินทรงวาดมาแล้วเพิ่นผมไปเจอตึกเก่าแล้วตึกเก่าตรงนั้นคือมันไม่ได้อยู่ในทรงวาดโดยตรงแต่ว่ามันอยู่เยื้องๆกับทรงวาดมาเป็นตึกที่ออกทรงกอธิกหน่อยก็คือแบบว่าหน้าต่างเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าโค้งแบบสามเหลี่ยมแล้วไอ้ตึกเนี้ยมันก็มีต้นไม้ผมดูแบบเฮ้ยตึกนี้แบบว่ามันมีเสน่ห์มากเลยมันสวยมากเลยเราก็ถ่ายรูปแล้วเราก็เดินเข้าไปแล้วเราก็พยายามไปถามเออปล่อยเช่าไหมคือไอ้ขายอ่ะไม่ต้องพูดอยู่แล้วเพราะเราซื้อไม่ได้พี่เตรียม
อืม อืม
เผื่อเราจะทำร้านกาแฟหรือทำบาร์เพราะว่าเราเป็นคนชอบดื่มแล้วเผอิญผมไป survey เนี่ยผมก็ไปเจอเจ้าของเจ้าของตึกจริงๆนะพี่เตรียมที่ไม่ได้เป็นของคุณเจริญคือเนื่องจากว่าทรงวาดเนี่ยมีทั้งเจียไต
อืม อืม อืม
อยู่ในทรงวาดแรกๆเลยแล้วมันก็จะมีเวิร์กหนึ่งที่พอเข้ามาในทรงวาดมันจะอยู่กลางๆทรงวาดหน่อยแล้วก็เดินเข้าไปจะไปมีวิวริมแม่น้ำเวิร์กทั้งเวิร์กเนี้ยก็ของคุณเจริญ
อือฮึ เราผ่านยุคอุตสาหกรรมมา สองสามร้อย ปี เรากินปลากระป๋อง เรายังต้องเทออกจากกระป๋องมาปรุงใหม่ เราไม่ชอบของอุตสาหกรรม
ฮะ
สำห ซ้ำๆเหมือนๆกันฉะนั้นในการเสพของมนุษย์เนี่ย
ฮะ เปลี่ยนไปเรื่อยตามตามสมัย
กิน เปลี่ยนไปเรื่อยไม่เขาเสพสภาพแวดล้อมด้วยบรรยากาศเหมือนที่นัดเล่ากับอินเลยร้านมันเป็นอย่างนี้บ้านเป็นอย่างนี้นั่นแหละคือคือสิ่งที่มนุษย์เสพมันไม่ใช่แค่กาแฟหนึ่งถ้วยใส่เนี่ยคุณกินที่ไหนก็ได้หรือบรรจุซองมาคุณกินแต่มนุษย์จะเสพกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นของเรียวๆในบรรยากาศที่แตกต่างกันถ้ามันเกิดที่ทรงวาดก็ใช้ทรงวาดเป็นฉากเป็นบรรยากาศในการเสพอาคารใหม่ขึ้นมาก็ต้องสอดคล้องกับทรงวาดใครไปทำอาคารอะไรที่แบบ
ฮะ ฮะ ครับ ใช่ ใช่
modern อะไรขึ้นมาแหวกขึ้นมาคนก็ไม่โอเคฉะนั้นแล้วคนต้องการกลุ่มคนย่อยๆที่ทำนะเป็นตัวตนของคนจริงๆฉะนั้นไอ้นี่แหละก็คือที่เราทำหลักสูตร
ใช่
ReDev กันก็คือหมายความว่าพอบริบทของเมืองมันเปลี่ยนและพฤติกรรมของคนวิธีคนการเสพของคนก็เปลี่ยนฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนเยอะเหมือนอสังหาริมทรัพย์
ใช่ ใช่
นะต้องไปซื้อที่ต้องอะไรสร้างใหม่แต่ว่าเข้าเข้ามาเซ้งเข้ามาแล้วเรามีความคิด
ครับ
เราเข้าใจตลาดตรงนั้นแล้วทำขึ้นมาเนี่ยแต่ความละเอียดในการทำการบ้านมันจะเยอะกว่าทำโครงการใหม่แล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมตลอดฉะนั้นต้องต้องใช้ความคิดเยอะแต่ว่าใช้เงินไม่เยอะจริงๆอ่ะเหมาะที่จะเป็นที่ฝึกปรือวิชาฝีมือโอเคคนทุกคนพอโตขึ้นมาก็อยากทำใหญ่แต่ว่าคุณทำเล็กๆอย่างนี้ให้ผ่านก่อนถ้าคุณทำเล็กๆยากๆใช้ทุนไม่เยอะให้ผ่านก่อนคุณไปทำใหญ่แล้วคุณจะมีประสบการณ์ที่มากพอที่จะไม่พลาดเพราะถ้าใหญ่พลาดแล้วพลาดเลยนะและที่อื่นๆที่มี
ใช่ ครับ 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 ใช่
story ของตัวเองมีเรื่องราวของตัวเองมีบรรยากาศมีสถาปัตยกรรมมีชุมชนมีอะไรอืม
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ทรงวาดที่เดียวเพราะว่าถ้าเราสามารถพัฒนา Product หรือว่าผลิตภัณฑ์หรือว่า
อือ อือฮึ
เป็นสถานที่เนี่ยให้เข้ากับบริบทของที่ที่นั้นเนี่ย
อือ อือฮึ
มันจะมีเสน่ห์แล้วมันจะเป็นตัวดึงดูดคนมาซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะสอนกันในคอร์ส
อือ อืม
ReDev ของ
อืม
by Next Real แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รายละเอียดอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่าง
อืม